อาโลเอาล่ะครับ สวัสดีนะครับ ผม Deltarket นะ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนปรับนะครับ ให้คอมเนี่ยเราเล่นเกมได้ลื่นมากหรือว่าแรงมากขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาสอน 2 ขั้นตอนนะครับผม ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาว่าเกมนะครับ game mode setting นะครับ นี่ game mode นะครับ ซึ่งของท่านผู้ชมเนี่ยสามอันแรกเนี่ยอาจจะเปิดอยู่นะครับ ซึ่งผมแนะนำให้ปิดเอาไว้นะครับ โอเค สมมุติมันเปิดอยู่งี้ใช่ไหม ก็ให้ท่านผู้ชมปิดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าการที่เราเปิดเอาไว้มันอาจจะมีโปรแกรมต่างๆ ที่รันโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ มันอาจจะทำให้เรานั้นเล่นเกมได้ค่อนข้างหน่วงหรือว่า lag มากขึ้นนะครับ ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับ ก็เข้าไปที่ game mode นะครับ กับเข้าไปที่ graphic setting นะครับผม นี่ท่านผู้ชมจะเห็นตรงนี้นะครับ สมมุติท่านผู้ชมอยากได้เกมอะไร ท่านผู้ชมก็กดคำว่า browse นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แหล่งที่ท่านผู้ชมเก็บไฟล์ไว้นะครับ สมมุติผมจะเป็นไฟล์ Steam แล้วกันเนาะ โอเคเกม Steam นะครับ สมมุติผมจะเอาเป็นเกม GTA V นะครับ อ่ะ สมมุติผมจะเอาเป็นเกม GTA V นะฮะ add เข้ามานะครับ กด Option นะครับ กดเป็น High Performance Setting นะครับ Save นะครับ มันจะทำให้เกม GTA V ของเราเนี่ย สามารถที่จะรันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยมันจะใช้การ์ดจอเป็นหลักเลยนะครับ พอใช้การ์ดจอเป็นหลักเนี่ย มันก็จะดึงประสิทธิภาพจากการ์ดจอมาแบบสุดๆนะครับ มันจะทำให้เกมเนี่ยปรับ setting ได้ลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีที่ 2 หรือขั้นตอนที่ 2 นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Power and Sleep Setting นะครับ พิมพ์เอาก็ได้นะครับ Power นะครับ นี่มันก็จะขึ้นมา Power and Sleep Setting นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Additional Power Setting นะครับ กดเข้าไป แล้วอย่างแรกเนี่ยมันจะเป็น Balance ให้เรานะครับ ซึ่ง Windows 10 มันปรับเป็น Balance ให้เรานะครับ ให้เราเนี่ยมาปรับเป็น High Performance นะครับ เพราะว่าการที่เราปรับเป็น High Performance เนี่ย มันจะกระจายแหล่งพลังงานอย่างเต็มที่ให้กับแหล่งพลังงานอื่นๆนะครับ สมมุติเกม GTA V เนี่ยใช้การ์ดจอเป็นหลักใช่ไหม มันก็จะเอาพลังงานจากการ์ดจอเนี่ยมาแบ่งให้เกมได้มากขึ้นนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกม GTA V ได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นนะครับ สมมุติเป็นเกม Minecraft นะครับ มันก็จะเอาพลังงานจากการ์ดจอมาที่เกม Minecraft ได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรใช้ส่วนไหนนะครับ มันก็จะเอาจากส่วนนั้นๆนะครับ มาทำให้เกมนั้นลื่นมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนให้เกมเนี่ยเล่นได้ลื่นมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม